อุบายแห่งวิปัสสนา อันเป็นเครื่องถ่ายถอนกิเลส โดยหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลายคนนะครับ มุ่งแสวงหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ แต่กลับมองข้ามความจริงของกายและใจ ที่อยู่ตรงหน้า หลวงปู่มั่นท่านได้สอนว่า การฝึกวิปัสสนาไม่ใช่เรื่องยาก หรือไกลตัวเลย เริ่มจากการหันกลับมามองร่างกายของตัวเอง ที่เต็มไปด้วยสิ่งสกปรก เช่นเหงื่อ ไขมัน กลิ่นตัว ถ้าเรากล้ายอมรับความจริงตรงนี้ได้ ใจของเราก็จะค่อยๆวางความหลง ความยึดมั่นลงได้เองครับ และเมื่อใจไม่ยึด ทางแห่งความหลุดพ้นก็จะปรากฏขึ้นมา เรามารับฟังรายละเอียดคำสอนของหลวงปู่มั่นในเรื่องนี้กันครับ อุบายแห่งวิปัสสนา อันเป็นเครื่องถ่ายถอนกิเลส จากหนังสือ ชีวประวัติ มุตโตไทย ธรรมเทศนา บทประพันธ์และธรรมบรรยาย ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัยธรรมชาติของดีทั้งหลาย ย่อมเกิดมาแต่ของไม่ดี อุปมาดังดอกปทุมชาติ อันสวยๆงามๆ ก็เกิดขึ้นมาจากโคลนตม อันเป็นของสกปรกปฏิกูลน่าเกลียด แต่ว่าดอกบัวนั้น เมื่อขึ้นพ้นโคลนตมแล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่สะอาด เป็นที่ทัดทรงของพระราชา อุปราช อำมาตย์ และเสนาบดีเป็นต้น และดอกบัวนั้น ก็มิกลับคืนไปยังโคลนตมอีกเลย ข้อนี้เปรียบเหมือนพระโยคาวจรเจ้า ผู้ประพฤติภาคเพียรประโยคพยายาม ย่อมพิจารณาซึ่งสิ่งสกปรกน่าเกลียด จิตจึงพ้นสิ่งสกปรกน่าเกลียดได้ สิ่งสกปรกน่าเกลียดนั้น ก็คือตัวเรานี่เอง ร่างกายนี้เป็นที่ประชุมแห่งของโสโครก คืออุจจาระ ปัสสาวะ สิ่งที่ออกจากผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ก็เรียกว่าขี้ทั้งหมด เช่นขี้หัว ขี้เล็บ ขี้ฟัน ขี้ไคลเป็นต้น เมื่อสิ่งเหล่านี้ร่วงหล่นลงสู่อาหาร มีแกง กับ เป็นต้น ก็รังเกียจ ต้องเททิ้งกินไม่ได้ และร่างกายนี้ต้องชำระอยู่เสมอ จึงพอเป็นของดูได้ ถ้าหากไม่ชำระขัดสี ก็จะมีกลิ่นเหม็นสาบ เข้าใกล้ใครก็ไม่ได้ ของทั้งปวง มีผ้าแพรเครื่องใช้ต่างๆ เมื่ออยู่ภายนอกกายของเรา ก็เป็นของสะอาดน่าดู แต่เมื่อมาถึงกายนี้แล้ว ก็เป็นของสกปรกไป เมื่อปล่อยไว้นานๆเข้า ไม่ซักฟอก ก็จะเข้าใกล้ใครไม่ได้เลย เพราะเหม็นสาบ ดังนี้จึงได้ความว่าร่างกายของเรานี้เป็นเรือนมูด เรือนคูด เป็นอสุภะของไม่งาม ปฏิกูลน่าเกลียด เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นถึงป่านนี้ เมื่อชีวิตหาไม่แล้ว ยิ่งจะสกปรก หาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น พระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย จึงพิจารณาร่างกายอันนี้ ให้ชำนิชำนาญ ด้วยโยนิโสมนสิการ ตั้งแต่ต้นมาทีเดียว คือขณะเมื่อยังเห็นไม่ทันชัดเจน ก็พิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งแห่งกาย อันเป็นที่สบายแก่จริต จนกระทั่งปรากฏเป็นอุคหานิมิต คือปรากฏส่วนแห่งร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วก็กำหนดส่วนนั้นให้มาก เจริญให้มาก ทำให้มาก การเจริญทำให้มากนั้น พึงทราบอย่างนี้ อันชาวนาเขาทำนา เขาก็ทำที่แผ่นดิน ไถที่แผ่นดิน ดำลงไปในดิน ปีต่อไป เขาก็ทำที่ดินอีกเช่นเคย เขาไม่ได้ทำในอากาศกลางหาว คงทำแต่ที่ดินอย่างเดียว ข้าวเขาก็ได้เต็มยุ้งเต็มฉางเอง เมื่อทำให้มากในที่ดินนั้นแล้ว ไม่ต้องเรียกว่า ข้าวเอ๋ยข้าวจงมาเต็มยุ้งเน้อ ข้าวก็จะหลั่งไหลมาเอง และจะห้ามว่า ข้าวเอ๋ยข้าว จงอย่ามาเต็มยุ้งเต็มฉางเราเน้อ ถ้าทำนาในที่ดินนั่นเองจนสำเร็จแล้ว ข้าวก็จะมาเต็มยุ้งเต็มฉาง ฉันใดก็ดี พระโยคาวจรเจ้าก็ฉันนั้น คงพิจารณากายในที่เคยพิจารณา อันถูกนิสัย หรือที่ปรากฏมาให้เห็นครั้งแรก อย่าละทิ้งเลยเป็นอันขาด การทำให้มากนั้นไม่ใช่หมายแต่การเดินจงกรมเท่านั้น ให้มีสติหรือพิจารณาในทุกสถานในการทุกเมื่อ ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำคิดพูด ก็ให้มีสติรอบคอบในกายอยู่เสมอ จึงจะได้ชื่อว่าทำให้มาก เมื่อพิจารณาในร่างกายนั้นจนชัดเจนแล้ว ให้พิจารณาแบ่งส่วน แยกส่วนออกเป็นส่วนๆ ตามโยนิโสมนสิการ ตลอดจนกระจายออกเป็นธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลม และพิจารณาให้เห็นเป็นไปตามนั้นจริงๆอุบายตอนนี้ตามแต่ตนจะใคร่ครวญออกอุบาย ตามที่ถูกจริตนิสัยของตน แต่อย่าละทิ้งหลักเดิมที่ตนได้รู้ครั้งแรกนั้นเทียว พระโยคาวจรเจ้าเมื่อพิจารณาในที่นี้ จึงเจริญให้มากทำให้มาก อย่าพิจารณาครั้งเดียว แล้วปล่อยทิ้งตั้งครึ่งเดือนตั้งเดือน ให้พิจารณาก้าวเข้าไปถอยออกมา เป็นอนุโลมปฏิโลม คือเข้าไปสงบในจิต แล้วถอยออกมาพิจารณากาย อย่าพิจารณากายอย่างเดียว หรือสงบที่จิตแต่อย่างเดียว พระโยคาวจรเจ้าพิจารณาอย่างนี้ชำนาญแล้ว หรือชำนาญอย่างยิ่งแล้ว คราวนี้แหละเป็นส่วนที่จะเป็นเอง คือจิตย่อมจะรวมใหญ่ เมื่อรวมพรึบลงย่อมปรากฏว่า ทุกสิ่งรวมลงเป็นอันเดียวกัน คือหมดทั้งโลกย่อมเป็นธาตุทั้งสิ้น นิมิตจะปรากฏขึ้นพร้อมกับว่า โลกนี้ราบเหมือนหน้ากลอง เพราะมีสภาพเป็นอันเดียวกัน ไม่ว่าป่าไม้ภูเขา มนุษย์สัตว์ แม้ที่สุดตัวของเรา ก็ต้องลงราบเป็นที่สุดอย่างเดียวกัน พร้อมกับญาณสัมปยุต คือรู้ขึ้นมาพร้อมกัน ในที่นี้ตัดความสนเท่ในใจได้เลย จึงชื่อว่า ยถาภูตญาณ ทัศนวิปัสสนา คือทั้งเห็นทั้งรู้ตามความเป็นจริง ชั้นนี้เป็นเบื้องต้น ในอันที่จะดำเนินต่อไป ไม่ใช่ที่สุด อันพระโยคาวจรเจ้า จะพึงเจริญให้มากทำให้มาก จึงจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง อีกจนรอบจนชำนาญ จึงจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งอีก จนรอบจนชำนาญ เห็นแจ้งชัดว่า สังขารความปรุงแต่งอันเป็นความสมมุติว่า โน่นเป็นของเรา นั่นเป็นของเรา เป็นความไม่เที่ยง อาศัยอุปทานความยึดถือ จึงเป็นทุกข์ ก็แลธาตุทั้งหลายต่างหาก หากมีความเป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เกิดแก่เจ็บตาย เกิดขึ้นเสื่อมไปอยู่อย่างนี้ อาศัยอาการของจิต คือขันธ์สี่ ได้แก่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไปปรุงแต่ง สำคัญมั่นหมายทุกภพทุกชาติ นับเป็นอเนกชาติเหลือประมาณ มาจนถึงปัจจุบันชาติ จึงทำให้จิตหลงอยู่ตามสมมุติ ไม่ใช่สมมุติมาติดเอาเรา เพราะธรรมชาติทั้งหลายทั้งหมดในโลกนี้ จะเป็นของมีวิญญาณหรือไม่ก็ตาม เมื่อว่าตามความจริงแล้ว เขาหากมีหากเป็น เกิดขึ้นเสื่อมไป มีอยู่อย่างนั้นทีเดียว โดยไม่ต้องสงสัยเลย จึงรู้ขึ้นว่า ปุเพสุ อนุสุตเตสุ ธัมเมสุ ธรรมดาเหล่านี้หากมีมาแต่ก่อน ถึงว่าจะไม่ได้ฟังจากใคร ก็มีอยู่อย่างนั้นทีเดียว ฉะนั้นในความข้อนี้ พระพุทธองค์เจ้าจึงทรงปฏิญาณพระองค์ว่า เราไม่ได้ฟังแต่ใครมา ไม่ได้เรียนมาแต่ใคร เพราะของเหล่านี้มีอยู่มีมาแต่ก่อนพระองค์ ดังนี้ได้ความว่า ธรรมดาธาตุทั้งหลายย่อมเป็น ย่อมมีอยู่อย่างนั้น อาศัยอาการของจิต เข้าไปยึดถือ เอาสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นมาหลายภพหลายชาติ จึงเป็นเหตุให้เป็นไปตามสมมุตินั้น เป็นเหตุให้อนุสัยครอบงำจิต จนหลงเชื่อไปตาม จึงเป็นเหตุให้ก่อภพก่อชาติ ด้วยอาการของจิตเข้าไปยึด ฉะนั้นพระโยคาวจรเจ้า จึงมาพิจารณาโดยแยบคาย ลงไปตามสภาพว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สังขารความเข้าไปปรุงแต่ง คืออาการของจิตนั่นแหละไม่เที่ยง สัตว์โลกเขาหากมีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้น ให้พิจารณาอริยสัจธรรมทั้งสี่ เป็นเครื่องแก้อาการของจิต ให้เห็นแน่แท้ ให้เห็นแน่แท้ โดยปัจจักขสิทธิว่า ตัวอาการของจิตนี้เองมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ จึงหลงไปตามสังขาร เมื่อเห็นจริงลงไปแล้ว ก็เป็นเครื่องแก้อาการของจิต จึงปรากฏขึ้นว่า สังขาราสัสสตานัตถิ สังขารทั้งหลายที่เที่ยงแท้ไม่มี สังขารเป็นอาการของจิตต่างหาก เปรียบเหมือนพยับแดด ส่วนสัตว์เขาก็อยู่ประจำโลกแต่ไหนแต่ไรมา จึงรู้โดยเงื่อนสองประการ คือรู้ว่า สัตว์ก็มีอยู่อย่างนั้น สังขารก็เป็นอาการของจิต เข้าไปสมมุติเขาเท่านั้น ทิติภูตัง จิตดั้งเดิมไม่มีอาการ เป็นผู้หลุดพ้น ธรรมดาหรือธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตน จะใช่ตนอย่างไร ของเขาหากเกิดมีอย่างนั้น ท่านจึงว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตน ให้พระโยคาวจรเจ้า พิจารณาให้เห็นแจ้งประจักษ์ตามนี้ จนทำให้รวมพรึบลง ไปให้เห็นจริงแจ้งชัดตามนั้น โดยปักจักขสิทธิ พร้อมกับญาณสัมปยุตปรากฏขึ้นมาพร้อมกัน จึงชื่อว่า วุฏฐานะคามินีวิปัสสนา ทำในที่นี้จนชำนาญ เห็นจริงแจ้งประจักษ์ พร้อมกับการรวมใหญ่ และญาณสัมปยุตรวมทวนกระแส แก้อนุสัยสมมุติเป็นวิมุตติ หรือรวมลงฐีติจิต อันเป็นอยู่มีอยู่อย่างนั้น จนแจ้งประจักษ์ในที่นั้น ด้วยญาณสัมปยุตว่า ขีณาชาติญาณังโหติ ดังนี้ในที่นี้ไม่ใช่สมมุติ ไม่ใช่ของแต่งเอาเดาเอา ไม่ใช่ของอันบุคคลพึงปรารถนาเอาได้ เป็นของที่เกิดเองเป็นเอง รู้เองโดยส่วนเดียวเท่านั้น เพราะด้วยการปฏิบัติอันเข้มแข็งไม่ท้อถอย พิจารณาโดยแยบคายด้วยตนเองจึงจะเป็นขึ้นมาเอง ท่านเปรียบเหมือนต้นไม้ต่างๆมีต้นข้าวเป็นต้น เมื่อบำรุงรักษาต้นให้ เมื่อบำรุงรัก เมื่อบำรุงรักษา เมื่อบำรุงรักษาต้นมันให้ดีแล้ว ผลคือรวงข้าวไม่ใช่สิ่งอันบุคคลพึง ไม่ใช่สิ่งอันบุคคลพึงปรารถนาเอาเลยเป็นขึ้นมาเอง ถ้าแลบุคคลมาปรารถนาเอาแต่รวงข้าว ก็หาได้รักษาต้นข้าวไม่ เป็นผู้เกียจคร้าน จะปรารถนาจนวันตายรวงข้าวก็ไม่มีขึ้นมาให้ฉันใด วิมุตติธรรมก็ฉันนั้นแหละ ไม่ใช่สิ่งอันบุคคลพึงปรารถนาเอาได้ คนผู้ปรารถนาวิมุตติธรรมแต่ปฏิบัติไม่ถูก หรือไม่ปฏิบัติ มัวเกียจคร้าน จนวันตายจะประสบวิมุตติธรรมไม่ได้เลย ด้วยประการฉะนี้ ในที่สุดเราก็จะเข้าใจกันนะครับว่าการที่จะพ้นทุกข์นั้น ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนโลกภายนอก แต่อยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองของใจ ที่เคยยึด ร่างกายนี้แม้ไม่อาจหลีกเลี่ยงความชราและความเสื่อม แต่ใจ ยังเลือกที่จะฝึกรู้และปล่อยวางได้ ธรรมะของหลวงปู่มั่นนั้น ไม่ใช่เพียงคำสอนให้จำเท่านั้นนะครับ แต่คือทางเดินที่ต้องลงมือก้าวด้วยตนเอง ขอเพียงเราเริ่มพิจารณา ให้เห็นความจริงตามที่มันเป็น ก้าวเล็กๆนั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นที่แท้จริงครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้ จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ